สวัสดีค่ะ ชื่อวลีลักษณ์ชัยอิสราลักษณ์ค่ะ ชื่อเล่นดาวินะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี อาชีพค้าขายค่ะ ขอขอบคุณผู้แนะนำคุณอัญญามรกตค่ะ และขอขอบคุณโค้ชผู้สอนงานและดูแลตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่อยู่ในคอร์ส Fit to Wealth โค้ชสุ คุณธนาภาขันเขต โค้ชเปีย คุณจำรัดทับสีเงิน ปกติแล้วพี่เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่ไม่เคยป่วย ไม่เคยเป็นไข้หวัด ไข้ตัวร้อน ไม่เคยกินยาจากการป่วยเลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี พี่บอกเลยว่าพี่ไม่เคยป่วยค่ะ และแล้ว เจ็ด เดือนที่ผ่านมา พี่เริ่มป่วย พี่เริ่มมีปัญหากับสุขภาพ รวมถึงน้ำหนักตัวเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ และเปอร์เซ็นต์ไขมันก็สูงปี๊ด แทบจะปี๊ดแตกออกจากร่างกายแล้วค่ะ พี่จึงตัดสินใจกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเหมือนเดิมให้ได้ เพราะพี่ยังไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกๆ ในขณะที่ลูกๆของพี่อ่ะกำลังสร้างฐานะครอบครัว ค่ะ พี่ได้มีโอกาสเข้ามาเจอกับโค้ช และโค้ชได้แนะนำโปรแกรมโภชนาการสมบูรณ์แบบที่เรียกว่า รีบอน ค่ะ โค้ชได้วิเคราะห์ค่าร่างกายของพี่ และจัดชุดรีบอน ดี เอช เอ มาให้พี่ทาน พอดีในช่วงเวลานั้นมีคอร์ส Fight Your Fat กำลังเปิดรับสมัครอยู่ ซึ่งเป็นคอร์สลดไขมัน พี่ได้ฟังโค้ชอธิบายรายละเอียดของคอร์สให้ฟัง พี่ถูกใจมาก จึงตัดสินใจสมัครทันทีเลยค่ะ เพราะชอบ เพราะชอบมากกับการแข่งขันที่ท้าทาย พี่ใช้เวลา พี่ใช้เวลา สี่ เดือนอยู่ในคอร์ส Fight Your Fat ทำตามโค้ชสอน ทำตามโค้ชแนะนำทุกอย่าง มีการปรับเปลี่ยน มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น พอจบคอร์สนี้ พอจบคอร์สนี้ทำให้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจอย่างมาก จากน้ำหนัก หกสิบห้าจุดสอง กิโล ลดเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโล พี่ลดได้ สิบห้าจุดสี่ กิโลกรัม ภายในระยะเวลา สี่ เดือนค่ะ นะคะ ต่อมาทางกลุ่มของพี่ได้จัดกิจกรรม Fit to Wealth ขึ้นมาอีกค่ะ เป็นกิจกรรมระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ พี่ก็ตัดสินใจลงสมัครอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่บอกแล้วไงคะว่า พี่ชอบการแข่งขันที่ท้าทายกับตัวเอง และการมีวินัยลงมือทำ ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน การพัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องอาหาร และการออกกำลังกาย จนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งค่ะ จากน้ำหนัก สี่สิบแปดจุดเจ็ด กิโล ลดเหลือ สี่สิบสี่ กิโล พี่ลดไป สี่จุดเจ็ด กิโล ภายในเวลาหนึ่งเดือนค่ะ และเปอร์เซ็นต์ไขมันของพี่จาก ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะคะ ลดเหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ลดไขมันลงไปได้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ได้รับจากคอร์สนี้ ได้เพื่อน ได้กำลังใจ ได้บรรยากาศ ได้สังคม และได้เรียนรู้ถึงเรื่องอาหาร กับการดำรงชีวิตต่อไปแบบที่มีสุขภาพแข็งแรง โดยไม่กลับไปสู่โรคเดิมๆ ที่ทำให้เราป่วยได้อีก อย่าลืมนะคะ ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนค่ะ เป้าหมายของพี่ พี่ขอไปต่อใน Fight Your Fat ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ เพราะพี่ต้องการลดไขมันให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ค่ะ ด้วยความมีวินัยและทำต่อเนื่องของพี่ พี่อยากเชิญชวนทุกคนให้หันมาดูแลสุขภาพ มาเข้าคอร์สลดไขมันกันนะคะ มันเป็นโอกาสเดียวที่เราจะลดไขมันได้อย่างถูกวิธี และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ และพบกันในคอร์ส Fight Your Fat ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ